สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระขุนแผนสะพายดาบนะครับ หลวงพ่อทาบ นี่นะนี่นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะนี่นะครับ ปี05นะครับผมนี่ดูนะครับ ดูนะครับเนาะ พระหลวงพ่อทาบนะปี05นะครับ มีความพิเศษก็คือมวลสารสุดยอดแล้วก็มี เกจิอาจารย์นะครับหลายๆท่านมาร่วมเสกนะครับก็มีหลวงปู่ทิมละหารไร่หลวงพ่อรัตน์หนองกระบอกนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ความพิเศษของ พระปี05ของหลวงพ่อทาบนะครับแล้วก็นะครับ คือหลวงพ่อทาบปลุกเสกเดี่ยวอีก1พรรษานะครับเนาะก่อนที่จะมาปลุกเสกใหญ่ทับอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ ก็ขออนุญาตตัดก่อนนะครับเนาะ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับผมนะสดๆร้อนๆนะครับ ก็เลยมา ชมมาส่องกันวันนี้นะครับผมนะก็ นี่นะครับ ก็ลังเลนะครับระหว่างสององค์นี้นะครับก็สวยทั้งคู่นะครับเนาะก็พอดี นี่นะครับเนาะเป็นพระองค์นี้แล้วก็นะครับ ก็ส่องพระไปส่องพระมาก็เห็นพี่เขา พี่ที่เอาพระมาแบ่งเขาเหน็บอะไรนอนะครับนะเขาเหน็บ <laughs> เขาเหน็บใช้นะครับ ก็เลยขอดูนะครับ ขอดูแล้วก็เลยเอาเขามาด้วยเลยนะครับผมนะนี่นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โตนะครับวัดลาดปะเขานะครับเห็นไหมครับ พระปิดตามหาเสน่ห์ท่านนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ ก็เอามาทั้งแหนบเลยนะครับผมนะนี่ สวยนะครับเอามาล่อใจเอามาล่อตาล่อใจเราดีนะก็นะครับ ก็ชอบก็ขอเช่าเลยนะครับผมนะนี่นะครับเนาะ นะครับก็วันนี้เราดูขุนแผนสะพายดาบพระขุนแผนสะพายดาบของหลวงพ่อทาบกันก่อนนะครับผม นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะดูพระก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแนวค่อยไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะดู นะครับ เป็นพิมพ์เล็กท่านนะครับมาดูนะครับผม ดูข้างนะครับเป็นหลังกาบหมากนะพี่นะเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับวิธีการสร้างของท่านนะครับดูนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยว วันนี้เหมือนหมอกลงนะพี่แสงไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมครับนะเป็นหลังคูดๆนะครับหลังกาบหมากเขาเรียกว่าหลังกาบหมากนะภาษาพระนะครับผม นะครับลงกล้องส่องเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวนะผมให้ดูนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับวันนี้แสงน้อยนะครับผมนะนี่นะครับเป็นหลังกาบหมากนะมีนะ ก็คือรอยคูดนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ พระรุ่นนี้นะครับผมนี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะนี่นะครับเนาะหลังกาบหมากนะครับผม นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่เห็นไหมครับ แสงเขาไอ้นี่นะครับวันนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะหลังกาบหมากนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาดูในทางการเล่นหานะครับ นี่นะครับเนาะก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับผมนี่ พิมพ์เล็กก็คืออยู่ข้างบนนะครับผมนี่นะอันนี้ในหนังสือท่านนะครับแล้วก็นี่นะนี่นะ นี่นะ ก็เล่นหาทั่วๆไปครับพี่นะครับมีหลายโซนนะครับเนาะ มีเนื้อแดงเนื้อดำนะครับผมนี่ครับนี่นะพี่ นี่นะครับผมพระขุนแผนสะพายดาบนะครับ นี่นะครับเนาะ ดูนะครับ มีพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์ต้อพิมพ์สองหน้าแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ2505นะครับเนาะเห็นไหมครับ แต่นะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมครับเนาะเนี่ยเขาถึงเรียกว่าหลังกาบหมากนะครับ มีหลวงปู่ทวดด้วยนะพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเนี่ยหลังกาบหมากเห็นไหมครับ ที่ผมพยายามส่องให้ดูมันจะลอยคูดนะครับเหมือนวิธีการสร้างนั่นเอง นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของอย่างหนึ่งของพระรุ่นนี้นะครับเหมือนหลวงปู่โตก็ขอบปิ้นน่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับเนี่ยประมาณเหมือนเขาคูดนะครับเขาใช้เครื่องมือคูดในการสร้างนะครับเห็นไหมครับ เขาหลังกาบหมากนะแต่หลังไม่มีกาบหมากก็มีนะครับแต่ผมพยายามให้ดูในจุดที่ พระรุ่นนี้เขาเห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีเห็นไหมครับมันมีแล้วไม่มีครับไม่มีนะครับ แต่นะครับถ้ามีแล้วมันก็ ถ้ามีแล้วมันก็จะเป็นทำให้แบบ ในส่วนตัวผมก็ทำให้ดูง่ายแล้วกันนะครับเนาะมันเป็นส่วนช่วยในการดูนะครับเนาะประมาณนั้นเองนะครับเนาะ แต่ นะครับมีทั้ง มีและไม่มีนะครับผมได้ไหมครับนี่นะ ครับเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะทุกวันนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็พูดคุยกันนิดนึงนะครับเนาะ ก็ทุกวันนี้นะครับเนาะมันเป็นโลกโซเชียลนะครับ คือนะครับความน่ากลัวของโลกโซเชียลนะครับเนาะไม่ว่าจะวงการพระหรือวงการอะไรก็ช่างนะครับเนาะนะครับ ความรู้นะครับความรู้ที่รู้ไม่จริงเนี่ยนะมันน่ากลัวนะพี่ๆนะ เพราะ รู้จริงไม่รู้จริงมีสื่อในมือครับมันสามารถเผยแพร่ข้อมูลนั้นได้นะครับเนาะแล้วคนที่ไม่มีความรู้เหมือนกันนะครับ เขายึดนะครับ เขายึดคนนั้นอาจจะเห็นในโซเชียลคิดว่าเอ้ยมันเขาดังเว้ยมันต้องถูกนะครับเขาดังมันต้องถูกนะครับ อย่างนั้นคิดผิดครับอย่างนั้นดาราก็ไม่มีติดคุกหรอกครับถูกไหมครับ ถูกไหมครับ จะถูกจะผิด มันคือสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีครับนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาดังไม่ดังครับนะครับถูกไหมครับ เซียนพระไม่งั้นจะติดคุกอะครับ380 ล้านถูกไหมครับถูกไหมครับเขาก็ดังครับ เขาดังมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่มันถูกนะครับเนาะ นะครับความรู้ที่ไม่รู้จริงเนี่ยน่ากลัวคืออะไรนะครับมันมีนิทานมันไม่ใช่มีนิทานหรอกมันมีผมชอบอ่านประวัติของสายวัดป่านะครับ มันจะมีหลวงปู่ตื้อนะครับเนาะคือหลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านสายวัดป่านะครับนะผมชอบท่านนะครับท่านจะเป็นคนที่แบบ เป็นพระสายวัดสายหลวงปู่มั่นนะครับที่พูดจาโผงผางนะพูดจาตรงๆนะครับเนาะ นะครับ ก็มีอยู่งานหนึ่งนะครับเนาะนะครับตามประวัติท่านนะครับเนาะ มีอยู่งานหนึ่งแล้วท่านไปเทศครับพี่นะครับท่านไปเทศแล้วท่านแบบเทศซึ้งกินใจนั่นแหละนะครับก็สไตล์ คือสไตล์สายหลวงปู่มั่นนะครับเนาะท่านก็เทศซึ้งกินใจนั่นแหละนะครับเนาะ แล้วก็มีคุณหญิงคุณนายนะครับต้องมีคุณนายแล้วกันนะครับเนาะก็คือ ศรัทธาท่านนะครับก็มา ก็พูดชมท่านนะครับว่านะครับ คือหลวงปู่ตื้อเนี่ยโหเทศได้ซึ้งกินใจเหลือเกินเนี่ยคือแบบ คือตัวเองอ่ะพูดถึงตัวเองว่าบรรลุเลยนะครับเนาะ เนี่ยฉันบรรลุเลยฉันปวดโปร่งโล่งสบายฉันแทบจะบรรลุอรหันต์เลยอะไรประมาณนี้เหมือนแบบปล่อยวางได้ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็ไปแต่พูดประมาณนี้กับท่านนะครับเนาะเนี่ยฉันฟังเทศนะฉันปล่อยวางได้ทุกอย่างเลยนะครับเนาะบรรลุเลยนะครับบรรลุธรรมเลยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วหลวงปู่ตื้อท่านพูดว่าไงรู้ไหมครับ ท่านพูดว่า ตอแหล นะครับ คุณนายคนนั้นนะครับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้หลวงปู่ตื้อท่านก็ยิ้มยิ้มนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ปล่อยวางได้จริงๆไหมครับ นี่แหละครับความรู้ที่รู้ไม่จริงนะครับเนาะ คือยึดหลักตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองนี่ใช่ตัวเองนี่ถูกแล้วนะครับเป็นไงล่ะครับ เขาพูดสั้นๆแค่นั้นเองนะครับคุณปล่อยวางไม่ได้เลยนะครับถูกไหมครับ นะครับมันเป็นหลักที่ มันเป็นคำสอนที่มันแฝงนะมันแฝงข้อคิดนะครับเนาะว่า นะครับเนาะคุณคิดเอาเองว่ามันบรรลุแล้วแต่คุณเจอสถานการณ์จริงคุณก็วางไม่ได้นะครับถ้าคนวางจริงๆเขาพูดจะพูดอะไรใช่ไหมครับ เขาต้องไม่ยึดติดกับมันนะครับรู้ว่าคือสิ่งนั้นรู้ว่าคือสิ่งนี้แต่ไม่เอาเข้ามาในอารมณ์นะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ <coughs> ก็ขออีกหน่อยนะครับเนาะ ก็พูดกันตรงๆนะครับเนาะพูดกันตรงๆนะครับตามสไตล์ช่องเรานะครับเนาะ ก็มีเพื่อนๆพี่ FC นั่นแหละนะครับเขาคงพี่เขาคงจะดูอยู่เนี่ยหลายๆท่านนะครับเนาะก็จะถามเรื่องนะครับนะ ว่าผมได้ดูอาจารย์ คนตื่นอะไรนั่นนะครับคนตื่นทำหรือเปล่าเนี่ยก็พูดตรงๆเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเนาะ ผมก็บอกว่านะครับนะผม นะครับ ผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมไม่ได้ดูเลยนะครับก็คือเขาจะพูดเขาจะถามประมาณว่าแบบมีความคิดเห็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงที่เขามาพูดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็คือ ผมไม่ได้ดูเลยครับนะครับผมไม่ได้ดูเลยนอกจากแบบจะได้ดูบ้างก็ไอคลิปสั้นอ่ะที่เขาคือเขาดังอ่ะนะคืออาจารย์เขาดังแล้วมันก็จะมี พวกศิษย์ท่านหรือใครก็ไม่รู้มาตัดคลิปสั้นลงนะครับแล้วเวลาเราเลื่อนดูฟีด YouTube น่ะนะครับ คือเราไม่ต้องกดเข้าไปดูครับพี่นะมันก็จะเล่นเองอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรมันก็จะเล่นเองก็ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วบางทีก็หยุดฟังนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เลื่อนผ่านนะครับ ทำไมผมถึงไม่ดูอาจารย์เขานะครับเนาะนะครับ คือผมมองว่านะครับ คือผมไม่ได้เกี่ยวว่าเขาสอนยังไงนะเพราะผมไม่ได้ดูครับผมวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ครับ <laughs> ผมไม่ได้ดูครับผมวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะครับแต่ผม มองว่าแบบจริตเราไม่ตรงกันก็คือนะครับเนาะคนที่ติดตามผมมานะครับจะรู้ว่าผมไม่ชอบคนพูดไม่เพราะนะครับแล้วก็คนแบบ ผมถือการให้เกียรติกันนะครับเนาะบางทีมาเม้นมาอะไรผมถึงบอกขอนะครับถ้าคุณจะศึกษากับผมมาเม้นอย่างนั้นนี่ผมบล็อกนะครับ คือผม ส่วนตัวนะผมไม่ชอบนะครับเนาะก็คือผมไม่ชอบคนพูดไม่เพราะนะครับแล้วก็ อาจารย์เขาก็พูดตรงๆนะครับมันก็มีใช่ไหมครับที่ผมบอกมันเลื่อนดูมันก็มีกูมึงกูมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเขาก็อาจจะเป็นสไตล์เขานั่นแหละนะครับแต่เรามันไม่จริตทางด้านนี้ไง นะครับก็คือนะครับคนเราเจอหน้ากันนะครับเนาะนะครับเราศึกษากันเหมือนพี่เพื่อนพี่เจอผมอย่างเงี้ยนะครับเนาะเราพูดเราถูกคอกันใช่ไหมครับมันก็เริ่มต้นจากศูนย์ถูกไหมครับ นะครับจะไป100หรือจะติดลบใช่ไหมครับมันก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเรา คือผมคือจริตเราไม่ตรงกันก็คือ อาจารย์ก็พูดเรื่องเนี้ยกูมึงกูมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ มันเริ่มต้นที่ติดลบแล้วไงครับก็คือ ผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับเนาะผมก็เลย ไม่เข้าไปดูนะครับเนาะเพราะเราสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปดู นะครับมันก็ธรรมดานะครับเหมือนกันนะครับช่องพระผมถ้าไม่ชอบก็ต้องไม่ต้องมาดูมันก็แค่นั้นเอง นะครับเราก็ไม่สร้างศัตรูนะครับเนาะมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะเราก็บอกว่า ผมไม่มีความเห็นนะครับเพราะผม ไม่ได้ดูเขานะครับเพราะมันจริตมันไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะครับเนาะเราก็บอกกันตรงๆนะครับเพราะอาจารย์ผมเอ่ยชื่อเพราะอาจารย์เขาก็ไม่ได้เสียหายนะครับเราก็บอกกันว่าทำไมถึง พูดอะไรมากไม่ได้นะครับบางทีมันก็ได้ดูแค่ฟีดสั้นนะที่ว่า FC เขาเยอะนะเขาก็ตัดมาเป็นสั้นๆสั้นๆนะก็รู้ก็แค่เท่าที่เห็นนั่นแหละนะครับที่ฟีดมาเล่นให้ดูแค่นั้นนะครับผม นะครับก็มานะครับพี่นะมาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นนะครับ พระขุนแผนสะพายดาบนะครับหลวงพ่อทาบนะพิมพ์เล็กปี05นะครับเนาะ เดี๋ยว ลืมนะพี่นะเนาะ มัวแต่คุยลืมนะครับจะให้รู้ว่านะพระรุ่นนี้นะครับเดี๋ยว พระรุ่นนี้นะครับมีพิธีใหญ่นะครับเนาะมีความพิเศษของปี05เนี่ยนะครับเนาะ ความพิเศษของปี05เนี่ยก็คือมวลสารสุดยอดนะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทาบปลุกเสกอีก1พรรษานะครับแล้วก็นะครับเนาะ แล้วก็นะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์มาร่วมเสกนะง่ายๆสั้นๆนะพี่นะ ผมขอไปเร็วๆนะครับพอดี คุยกันเรื่องอื่นนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่นะผมวิเศษนะครับเนาะเห็นไหมครับ บานนะครับเนาะเห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับผงโยคีฮาเลมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ วัดสารนาถนะครับ ปลุกเสกครั้งที่1ครับหลวงพ่อทาบปลุกเสกเดียว1พรรษานะครับผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลนะครับเนาะปลุกเสกครั้งที่2ครับนะครับเกจิอาจารย์หลวงพ่อทิมนะครับเนาะ หลวงพ่อหอมชากหมากหลวงพ่อเย็นบ้านแรงหลวงพ่อรัดหนองกระบอกนะครับแล้วก็หลวงปู่ทาบ นะครับปลุกเสกยาวกันถึง6 โมงถึงตี 2นะครับเนาะ2วันใหม่นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ เราก็พูดตาม ตำรับตำรานะนี่นะครับ จะได้ รู้ข้อมูลไปด้วยกันนะครับเนาะก็มานะครับมาลงกล้องส่องกันนะครับเป็นพระขุนแผนสะพายดาบนะครับหลวงพ่อทาบนะครับพิมพ์เล็กปี05นะพี่นะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับดูความนะครับเนาะความแห้งนะพี่นะครับ ดูนะ ขอบนะครับผม นี่นะ นี่ ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นหลังเป็นรอยกาบหมากไหมครับเนาะนี่นะครับเนาะรอยคูดนะครับผมไหมครับดูนะ คือวิธีการสร้างนั่นเองนะครับ นี่นะนี่นะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะดูอีกทีนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะพี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้แนวทางนะครับเนาะ พอจะได้ความรู้นะครับในการเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ